ค่ะเพื่อนๆวันนี้อ้อยก็ย้ายจากแค้มปิ้ง กางเต็นท์นะคะจากกางเต็นท์มานอนโรงแรมค่ะ โรงแรมนี้ค่ะอ้อยอยู่ อยู่ในกลางเมืองของมึนเช่นเลยนะคะ แล้วก็ แพงค่ะเมื่อวานไปอยู่อีก อีกโรงแรมหนึ่งแล้วก็ถูกแล้วก็ห้องสะอาดมากแต่โรงแรมนี้ไม่ทราบนะคะแพงแล้วก็ค่าจอดรถ ยี่สิบยูโรต่อหนึ่งวัน แล้วก็ค่าเช่าห้อง ต่อหนึ่งคืนก็ประมาณแปดสิบยูโรค่ะ แต่ เข้าไปดูกันค่ะ
Ja, wo sind wir denn? Metzger. Metzger. Metzger.
Karte hier rein.
Ja, aber da ist doch eine. Aha, aber es wäre vielleicht jetzt auch gegangen mit dem.
Vergessen vielleicht.
Ja.
Matete. Mach Fenster auf. อยู่ชั้นห้านะคะเพื่อนๆ โรงแรมก็โอเคนะคะห้องนอนก็โอเคค่ะ เตียงนอนก็โอเคค่ะ มีโซฟาให้หน่อยนึง ใช้ได้ค่ะ อยู่ชั้นห้า แต่เมื่อวานนี้อ้อยไปอยู่อีกโรงแรมหนึ่งอีกคืนหนึ่งค่ะ ราคาสี่สิบสี่ยูโร แล้วก็บวกค่าจอดรถห้ายูโร สะอาดค่ะสะอาดมากแล้วก็ใหม่ด้วยแต่ห้องนี้รู้สึกแคบไปหน่อยนึง ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ที่นี่แคบกว่าเมื่อวาน โอ้มีกระทั่ง มีแม้กระทั่งเอ่อเครื่องซักผ้า <laughs> คิดนก <laughs> Waschmaschine กระจกใหญ่มาก <laughs> โอเคค่ะห้องน้ำห้องส้วมโอเคค่ะ แต่ห้องอาบน้ำไปดูห้องอาบน้ำ Hä? Wo ist Duschen?
Ja, habe ich eben auch gedacht. Da hinten.
อ่า <laughs> ประตูบังอยู่ข้างในนี้ อ่า ก็โอเคค่ะ ยืนอาบ ก็ใช้ได้ค่ะมัน นี่อะไร เอา ดูเพื่อนๆเขามี มีครัวให้ด้วย เออ มีเตา มีเตาทำกับข้าวด้วยค่ะ ตู้เย็น มีแม้กระทั่งกระทะหม้อ ทำกับข้าวได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้วยชามลำไห้มีหมด ทำกับข้าวได้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากออกไปซื้อไปกินข้างนอกนะคะ เออปิด อันนี้อะไร อ๋อ เหมือนกัน ก็โอเคค่ะเพื่อนๆ นอน นอนหลับไปแล้ว ค่ะเพื่อนๆวันนี้อ้อยก็มาที่ Garten นะคะของเอ่อ English Garden ค่ะ เราจะเข้ามาในนี้มาหาอะไรกินกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ Äh,
Hast du schon was drin?
Gib nur hier, ja?
Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht.
Hä?
Ich weiß es nicht.
Was ist das so?
Salat.
Was willst du, Hähnchen oder Haxen?
Ich will lieber so ein Ochsengulasch essen.
Ah, Spare Ribs oder was ist das?
Ein Spare Ribs oder Ochsengulasch?
Ja, ich will Spare Ribs.
Du willst Spare Ribs.
Oder, oder Haxen.
Grüß Gott.
จะกินขาหมู แต่ว่ามันใหญ่มาก ขาหมู ขาหมูเยอรมันนะแต่ว่ามันใหญ่มาก หรือไก่ย่าง
Dankeschön.
แต่อ้อยสั่ง ซี่โครงหมูค่ะ แล้วก็สามีสั่ง ค่ะนี่ค่ะนี่คือซี่โครง ซี่โครงหมูค่ะ แล้วก็ซอส แล้วก็สลัดนิดนึง ส่วนสามีกินเอ่อสตูเนื้อ Was ist das? Knödel, oder?
Nö,
แล้วก็เอ่อ ภาษาเยอภาษาเยอรมันเรียก Knödel แปลว่าอะไรเนี่ย Kartoffeln, oder? Von Kartoffeln.
Sammelt Nöder.
<laughs> ไม่รู้จะแปลอะไร แต่อ้อยก็มาเที่ยวที่การ์เด้นนี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วคนบาเยิร์นเขาจะใส่ชุดเหมือนผู้ชายเท่านั้นเสิร์ฟนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ ก็ก็ใส่ชุดบาเยิร์นดูดูนะคะใส่ชุด จริงๆแล้วเขาจะกินเบียร์กันแก้วใหญ่ๆนะคะ เนี่ยเหมือนแก้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แก้วหนึ่งลิตร แต่อ้อยไม่กินนะคะ เพราะมันยังหนาว กินเบียร์เข้าไปยิ่งหนาวเลย คนก็เยอะค่ะ เบียร์ที่บาเยิร์นที่มึนเช่นบาเยิร์นนี่จะขึ้นชื่อนะคะ ต้องกินแก้วใหญ่ โอเค อ้อยกินข้าวก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นวันที่ ที่ห้าแล้วนะคะ ที่อ้อยมาบาเยิร์นมึนเช่นที่นี่นะคะ นอนโรงแรมไปสองคืนค่ะ แล้วก็กางเต็นท์ไปสามคืนแล้ว มาวันแรกนอนกางเต็นท์ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ มากางเต็นท์ ก็สนุกดีค่ะ อันนี้ยังเพิ่งจะสิบโมงเช้านะคะเนี่ย มาหาอาหารเช้ากิน คนก็เต็มแล้วนะคะเนี่ย เพราะอากาศมันก็ดีอยู่ แต่อ้อยก็ใส่เสื้ออุ่นนะ เสื้อกันหนาว Wer muss mit Hand essen oder was?
Normal Hand, oder?
Und schmeckt?
Gut. Nur das Fleisch ist kein mager.
ตามจริงแล้วที่นี่ขึ้นชื่อก็คือขาหมูนะคะ แต่อ้อยไม่สามารถกินหมดได้อะมันใหญ่มาก
Hast ja schon Bier getrunken, oder? Ja.
Ja, schon so früh, gell?
Ja, für die Münchner ist ja Bier kein Alkohol.
สามีบอกว่าคนที่นี่เขากินเบียร์แต่เช้าเลย สำหรับคนมึนเช่นเป็นน้ำ Ich nicht so verstehen, gell? Bayern.
Ja, wenn der einer loslegt, hab ich.
กินสลัดนี่แหละ จิ้มน้ำจิ้มดู น้ำจิ้มออกหวานหวานเปรี้ยวๆหวานหวานอร่อย อร่อยค่ะ ภาษาที่นี่บางคำอ้อยไม่รู้เรื่องนะคะ อืม อร่อย
Wir haben Glück noch Platz. Wir haben noch Platz.
Und schöne Sonne hier gelangt.
Mhm. Mit, mit, mit Wein, mit Wein. Merkt man. Ja. Mit Weinsoße.
Wein?
Mhm. Merkt man vorbei. Mama mit Brot. Aber nur frei du zu viel. Ich esse das gleich und später Brot und schmeiße rein.
Fein.
Mhm. ดนตรีเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นนะ
ซื้อขนมไหม หรือจะเล่นปลากระป๋อง เล่นซูสปิน เขามีปลา ให้ปลา กระป๋องตั้งกระป๋องเนี่ยค่ะเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ถ้าปลาลงหมดได้อะไรได้ตุ๊กตา ไม่เอาอะ <laughs> เราเก่งเกิน ค่ะเพื่อนๆเรากินอาหารเสร็จแล้วเราก็ ออกมาเดินการ์เด้นแป๊บหนึ่งนะคะ มีสระน้ำ มีคนเดินเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ มันกว้างมากเราเดินไม่ไหวห้ากิโลเมตรค่ะ การ์เด้นที่นี่ มี หลายซอกหลายมุมเมื่อกี้ที่เราไปมุมนั้นก็คือมุมของ ท้วมของจีนนะคะ ของของจีนมันชื่อ เดินไปเรื่อยๆค่ะ